เป็นห้องน้ำที่เดียว
ซักผ้าแล้วทีนี้มันก็ลงมาตรงนี้หมด
อืม
เขาเทหลายขวดแล้วมันยังไม่ลงให้
เออ เอาอะไร น้ำยาถลายท่อตันน่ะเหรอ
จ้ะนี่ดูมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่มุมนี้ข้างประตู
จ้ะ
เฮ้ยเราก็วางไปตรงนู้นเลยนะ ไป ไป เฮ้ยว่าเดี๋ยวนะมันน่าจะเป็นปูนว่ะ นี่ก็ใส่โซดาไฟด้วยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อืม ไป
ไปดูห้องน้ำแล้วกันนะ
ฮะไม่เปิดไฟอ่ะ เออ ไปนะ อืม แต่ปีเดียวมันไม่น่าจะตันด้วยไขมันไง ไอ้อ่างน้ำยา
ว่าเป็นของเล่นมากกว่า
แล้วมันจะลงมาจากไหนของเล่น มันรูไม่ได้รูเล็ก นิดเดียว
อะไร
อ๋อ
อ๋ออันนี้ขึ้นนี่แบบ เสียงดัง
นะ อ้าวขึ้นชั้นสอง
ขึ้นท่อ
ไปต่อกับท่อล้างน้ำฝนนี่เหรอแล้วนี่ท่ออะไรเนี่ย
ก็มาจากข้างบน อันนี้ก็ต่อยังไงของ
อ้าว นี่คือถ้าต่อผิดนี่ ถ้าต่อแบบนี้นี่คือ น้ำวนอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะ เยอะแล้ว โอเคครับก็ งูเหล็กไปแล้วนะครับ เฟกไปแล้วนะครับไม่ผ่านนะครับมาถึง27นะครับ ก็อยากจะช่วยลูกค้านะครับว่าให้ถึงที่สุดนะ ก็มันก็ตามนั้นครับต่อระบบเป็นตัวทีนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
กุญแจรถยนต์กับเอใช่ไหม
อยู่ที่เบาะ ยังไม่ได้เปิด เดินไปหน่อยได้วะลูก วาล์วเขียวไม่ได้เปิด
กล้องอยู่ไหน
อยู่นี่ครับผม
หน้าบ้านนะ
อันนี้พื้นที่ก็มีอยู่แค่นี้นะครับในห้องน้ำนะ พื้นที่จำกัดนะครับนิดเดียว ไปยังไงไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเจ็ดอะไปได้เห็นไหมงูเหล็กไม่ไปครับ แค่นี้แค่มือนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนี่
มันคืออะไรเหรอพี่
อะไรนะ
ปูนอุดปากท่อแน่ๆเลย ตอนเทพื้นเนี่ย ปูนอุดปากท่อแน่ๆเลย
ปากท่อ
แล้วมันหนาตั้ง20 เซนน่ะ แต่ว่าเนี่ยมันไม่เพิ่มระดับขึ้นมาไงน้ำ
น้ำไม่เพิ่ม
ใช่น้ำไม่เพิ่มมันลงได้อยู่แต่ว่าลงได้ไม่เยอะพอมีเศษอาหารเข้าไปคือช่องมันเหลือเล็ก พอมีเศษอาหารทิ้งเข้าไปเนี่ยไขมันออกมาเต็มเลยเนี่ย
เหมือนกับมันไหล
มันค่อยๆไหลรูเล็กนิดเดียว แต่ท่อน่ะใหญ่อยู่ แล้วก็ท่อก็ไล่ระดับไปได้อยู่ แต่เนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นมา
น้ำไม่เพิ่มแต่
ใช่น้ำไม่เพิ่มไหลออกได้อยู่แต่ไม่ไหลแบบพรวด
เหมือนอะไรคาอยู่
ใช่ อ่ะลงครับ นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นผ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ลงแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเอาออกมานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นผ้า อะไรสักอย่างอยู่ในนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ในท่อกัน ลงแล้วนะพี่
ลงแล้วพี่จ๋าลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
แล้วไปดู
รู้สึกจะเป็นผ้าหรือผ้าเช็ดหน้าอะไรสักอย่างอยู่ในท่อL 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 เดี๋ยวผมไปแทงใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมจะยิงใหม่ ผมล้างก่อนแป๊บนึง เอ็มมาเปิดน้ำเปิดน้ำหน่อยขอล้างพื้นหน่อยเปิดเลยเปิด เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย มันเหมือนกับเป็นในพวกผ้าหรืออะไรทุกอย่างไม่ผ้าก็เส้นผม
แต่ไม่ใช่ของเล่น
อาจจะไม่ใช่ของเล่นเดี๋ยวดูอ่ะปิด เอาออกมา เนี่ยตรงเนี้ยอะไรไม่รู้
ใช่หรอก
ออกข้างหลัง ออกข้างหลังเหรอ ไหนออกข้างหลังเหรอไปถ่ายข้างหลัง ออกกระเป๋าก่อนเนี่ย ออกข้างหลังไหน
ออก รถท่า
ออกเลยป่ะ
ออก
ไม่เสียงโออยู่ในท่อ อยู่หน้าบ้านน่ะเสียงอยู่ในท่อ เมื่อกี้ไม่ได้ยินตอนนี้ท่อมันโล่งแล้วไง ปิดได้เอ็ม ไป รอ ดูดิตรงไหน ประมาณ5 เมตร 5 เมตรจะอยู่ประมาณไหนวะ อะไรวะเนี่ยนิ่มๆเนี่ย ตามแยกอยู่ตรงแยก พอก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย น้ำยากัดท่อบี้เลย น้ำยากัดท่อบี้เลยครับ ไม่ต้องเปิดไฟครับ โอ้ไม่ได้ต้องเปิดว่ะ โอเค เห็นยังครับว่า ผมบอกว่าน้ำยากัดท่อเนี่ย บี้ใช่ เนี่ยบี้อะ อะไรวะ
ทางแยก
พลิกกล้องพลิก ที่จะเห็นน่ะ เห็นไหม ตอนนี้จมน้ำทั้งเส้นเลยเส้นข้างล่างเนี่ยจมน้ำตลอดมีแต่น้ำ
อันนี้ท่อมันหลุดเหรอคะ
ไม่หลุดครับผมท่อมันจมน้ำครับผมคือน้ำอยู่ในท่อทั้งเส้นน่ะว่าง่ายๆเถอะคือไม่มัน
จ้ะ
slope มันต่ำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยน้ำทั้งนั้นเลยพี่เห็นไหมล่ะเนี่ย
จ้ะ
นี่ตรงนี้ขอบน้ำละ
จ้ะ
นี่คือขอบน้ำละ
อ๋อนั่นคือขอบ
ขึ้นมาละเหนือน้ำนี่
อ๋อนี่เห็นแล้ว
เห็นยัง
จ้ะ
ช่วงกลางบ้านอ่ะจมน้ำ เห็นยังว่าน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เหมือนกับน้ำมันสูงกว่า
ใช่ของมันก็เลยไม่ไหลออกแอ่งอยู่ตรงกลางบ้าน
จ้ะ
นี่ผมจะแทงออกไปเรื่อยๆ
มันตก
ผมอัดไว้อยู่ แต่พี่อยากจะได้อะไรก็เดี๋ยวผมส่งให้ ไอ้นี่ทาง อยู่ใน YouTube ผมเอาอัดขึ้นเดี๋ยวผมจะเอา ภาพการส่องกล้องเนี่ยใส่เข้าไปใน YouTube ให้
จ้ะให้เดี๋ยวให้แฟนเขาดู
แล้วก็ แล้วแฟนเขาไปดูนะ
จ้ะ
ภาพในท่อเนี่ย ไกลว่ะ โคตรไกลเลย ไปกี่เมตรแล้วก็ไม่รู้เนี่ยจะหมดม้วนแล้วเนี่ย มีหน้ามันไปโคตรไกลเลย เฮ้ยระวังหล่น จมอีกช่วงหนึ่งนี่เห็นไหม
จ้ะ
นี่จมอีกช่วงหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะ
ระดับน้ำอะไรนั่นน่ะวางระดับ
ระดับการไหลไม่ได้
วางท่อ
ใช่วางท่อไม่ได้ระดับ เห็นป่ะ นี่ออกไปไหน
อันนี้ถึงแล้วมั้ง ถึงหน้าบ้านแล้วมั้ง
หน้าบ้านแล้วพี่ เนี่ยหน้าบ้านก็ อะไรวะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ลงท่อใหญ่มั้ง
ลงท่อใหญ่
จ้ะ
จอยกับไอ้สองท่อ ลองไปฟังพี่ลองไปฟังที่รูตรงตะกร้าสีแดงๆอ่ะ
จ้ะ
แล้วพี่ได้ยินเสียงหัวกล้องผมโขกดังเก๊กเก๊กเก๊กไหม ไปเอ็มไปกับพี่ครับ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่ มันทะลุหากันได้
ครับ
มันคนละจุดกับตรงนั้นอะห่างกันประมาณแค่เนี้ย
อืมยังไม่ได้ยิน เอามา ส่งมา
อืมได้ยินแล้ว
ได้ยิน
เพราะมันห่างกันอยู่แค่นี้
โอเค
มาดูอีกทีเดี๋ยวพี่จะดูตอนผมลากกลับ อ่ะเอ็มเอาไปม้วนไว้ข้างนอกแล้วก็ม้วนให้พ่อด้วย แม่ถ่าย ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะครับ
ให้เขาดูด้วยอ่ะ
อ๋อดูท่อนั่นเหรอ
เอามา
พร้อมนะ
อ่ะ
ลากกลับนะตรงนี้อยู่มุมหน้าบ้านแล้วนะเอากลับ ไปเรื่อยๆ ไป พี่ดูไปนะว่าตรงไหนจมน้ำนะ
เห็นปะ
ไปช้าๆ
จมก็น่าจะจมช่วงนี้แน่เลย
ครับ
จมไป
จมมีสองช่วงพี่เยอะเลย แต่อีกช่วงหนึ่งมันครึ่งท่ออีกช่วงหนึ่งจมทั้งเส้น เริ่มจมยัง
ยังจะยังเห็น
ยัง
ถ้าเห็นทรายปลิวอ่ะแสดงว่าจมแล้ว
นี่กำลังมาแล้ว น้ำลอยแล้ว
มาแล้วจมแล้ว
จมแล้วใช่ไหมนับเมตรนะ1 เมตร จมอยู่เปล่า
จมอยู่
2 เมตร
หายจมแล้ว หายละ
3 เมตร
ทิ้งช่วง
จมอยู่3 เมตร หายนะ ไปใหม่ตอนนี้เจอพื้นที่โล่งนะ จมแล้วบอก หมดละ จมอยู่ช่วง3 เมตร
สงสัยช่วงตรงนี้มั้ง
เอ็มม้วนเก็บเลยปิดกล้องไอ้กดปิดเลย กดปิดก่อน ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่อะไรนะพี่นะตรงนี้เขาเรียกซอย
เรียวลี55ซอยเรียวลี 55
เรียบวารี 55บ้านนะครับเพิ่งจะทำมาได้ไม่ถึงประมาณกี่เดือนนะครับ
อันนี้เพิ่งไม่รู้กี่เดือนแต่
เพิ่งทำท่อไม่ถึงปีเนาะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงปีนะครับแต่ปัญหาก็คือท่อเขาแอ่นเนาะอยู่ที่3 เมตรแล้วการใช้น้ำการใช้ของภายในบ้านเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอคือปริมาณน้ำอ่ะนะครับแล้วมันแอ่นอยู่3 เมตรเลยเนี่ยแล้วทำให้พวกเศษตะกอนหรือล้างจานเนี่ยพวกข้าวพวกอะไรก็จะอยู่ในนั้นหมดไขมันก็อยู่ในท่อหมดนะครับอย่างที่เห็นนะครับการส่องกล้องเข้าไปเนี่ยตอนนี้คือท่อเนี่ยโล่งหมดแล้ว 100% นะครับทีนี้เราก็รู้แล้วว่าช่วง3 เมตรเนี่ยท่อ มันแอ่นน้ำเต็มท่อ3 เมตรเลยเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าก็ต้องใช้น้ำอัดนะครับในการใช้งานแล้วคืออันดับแรกคืออย่าเอาตะกอนลงไปเพราะตะกอนลงไปมันก็จะทำการสะสม นะครับ แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าใส่ถังดักไขมัน นะครับ ใส่ถังดักไขมันให้เรียบร้อยเพื่อจะได้กันตะกอน นะครับโอเคครับ ตรวจสอบให้ถึงที่สุดแล้วเราจะได้แก้ไข ได้อย่างบูรณาการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโทรมาปรึกษากันก่อนครับขอบคุณครับโอเค